แสดงความยินดีกับหมายเลข82นะคะ16โหวตจากคณะกรรมการ17คนค่ะที่เห็นด้วยกันกับหมายเลข82ที่จะได้เข้าสู่รอบ30คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะคะขอแสดงความยินดีและขอบคุณทุกท่านค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะเชอร์เอมชยาธนุสสรทัศน์ MUT 82ค่ะเอมเป็นคนเดียว ที่พูดไม่ชัดเพราะว่าเอม,มีรูปปากที่ผิดปกติตั้งแต่เกิดและเอมเคยประสบอุบัติเหตุจนเสียฟันหน้าไปถาวรแต่เอมคิดว่าความบกพร่องในชีวิตของเรานะคะมันไม่ใช่สิ่งขีดความต่อความฝันแล้ววันนี้เอมมีเสียงที่จะพูดเพราะเอมอยากบอกทุกคนว่าแม้เราจะเกิดมาด้วยข้อจํากัดแต่มันไม่ใช่ข้อจํากัดในความสามารถของเราคะ่ะคีย์เวิร์ดค่ะหยุดค่ะ เริ่มค่ะเอมคิดว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์ค่ะเพราะว่าเราจะทําอะไรไม่สําเร็จเลยถ้าเราไม่มีโอกาสชีวิตของมนุษย์คือการหาโอกาสและการทําให้ดียิ่งขึ้นซึ่งนั่นมันแอพพลายกับทุกวงการและปัจจุบันยังมีคนอีกมากที่ไม่ได้รับโอกาสเอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันให้เพราะบางครั้งมันไม่ได้มาจากภาครัฐมันไม่ได้มาจากสังคมแต่มันมาจากความเมตตาค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากตัวเรามันเป็นแค่ความใจดีอันเล็กน้อย ที่มันจะสร้างผลประโยชน์สร้างกรรมการมีคำถามไหมคะมีสองท่านค่ะดรต,ต้องเริ่มก่อนเลยค่ะสมมติเชิญขึ้นไปยืนสามคนสุดท้ายที่เวทีเอ็ยูใหญ่เราเขาถามเรื่อง Black Lives Matters ค่ะและถามถึง Perspective ของเราภายใน30วิจะตอบว่าไงครับ หนูคิดว่านี่เป็นการก้าวกระโดดทางการเรียกร้องสิทธิ์ต่อชาติพันธ์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะเพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานซึ่งเมื่อหนึ่งชาติพันธุ์ทําได้แล้วเอมคิดว่านี่จะเป็นก้าวต่อไปสําหรับชาติพันธุ์อื่นค่ะที่เราจะมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าเราอยู่ส่วนไหนในโลกก็ตามค่ะขอเชิญดกรก่อนค่ะหมอ,อ,อจากสถานการณ์โควิดนะครับมีสถิติคนเชื้อสายเอเชียเนี่ยโดนทํรลายร่างกายมากขึ้น อย่างมีนัยสําคัญเลยในยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับเชอเอมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรเราคิดว่าเรื่องนี้มันจะแก้ปัญหาได้ยังไงครับค่ะในฐานะที่เอมเป็นนางแบบจากลาน,นะคะลรเอมก็ประสบเรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะคือเคยเกือบถูกต่อยเพราะว่าเป็นคนเอเชียตอนที่อยู่มิลานแฟชั่นวีค คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจว่าชาติพันธุ์นั้นไม่ได้เกี่ยวกับอุปนิสัยหรือว่าความรับผิดชอบสักทีเดียวการแพร่ระบาดของโรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะมันไม่สามารถโทษใครคนใดคนหนึ่งได้เพราะเมื่อเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราติดกันหมดค่ะอืเชิญค่ะพิชเวรีค่ะกาตกติดแน่นอนเชิญค่ะค่ะคุณจะเปลี่ยนใจไม่ลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้แทนสมัครทางการเมืองที่ตั้งใจ ทีแรกว่าจะเลือกเขาเพียงเพียงเพราะว่าไปทราบว่าเขาสวมเขาให้คู่สมรสหรือเปล่าคะหนูเปลี่ยนค่ะเพราะเอ็มเชื่อว,ว่าความซื่อสัตย์ในพื้นฐานชีวิตคู่นะคะมันคือพื้นฐานของทุกอย่างค่ะถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะคนที่สําคัญกับเรามากที่สุดในชีวิตมันยากที่เราจะซื่อสัตย์กับคนที่เราจำเป็นต้องรับใช้ค่ะและหัวใจของนักการเมืองนะคะคือการรับใช้ประชาชนค่ะนั่นคือเกียรติภูมิของความเป็นนักการเมืองขอบคุณค่ะ เชิญพี่หนุ่มค่ะสวัสดีครับดีครับเชิญเอมเ,ออ <c oughs> เห็นมาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วว่า <c oughs> ุมลิงนี่เป็นนางแบบเป๊ะเลยเพราะเป็นนางแบบอาชีพมาหลายปีเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นนางงามได้ยังไงแล้วก็มีวิธีการฝึกซ้อมตัวยังไงโอยอย่างแรกเลยนะคะตอนนี้อยู่ตื่นเต้นมากค่ะ <c oughs> เป็นสิ่งที่ยากจริงจครั <c oughs> บเชิญเอมเห็นมาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วว่าุมลิงนี่เป็นนางแบบเป๊ะเลยเพราะเป็นนางแบบอาชีพมาหลายปี เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นนางงามได้ยังไงแล้วก็มีวิธีการฝึกซ้อมตัวเองยังไงโห oh, อย่างแรกเลยนะคะตอนนี้อยู่ตื่นเต้นมากค่ะเป็นสิ่งที่ยากจริง,รงๆค่ะการตอบคําถามก็อย่างแรกคือฝึกไม่ให้ตื่นเวทีนะคะเพราะว่าตาักรันเวย์แต่ในส่วนของการเดินเอ็มคิดว่าการเป็นนางแบบนั้นเป็นจุดเด่นของเอ็มค่ะเพราะว่านางงามไม่ควรจะเหมือนกันหมดที่สําคัญคือผู้หญิงทุกคนไม่ได้เหมือนกันถ้าเรามีตัวตนที่แตกต่างความสามารถที่แตกต่างเราควรจะโชว์สิ่งนั้นแต่ทําให้คนดูสบายตาค่ะ ค่ะต okay, so MM ่อไปขอเชิญคุณน้ำฝนค่ะหนูจะมีมุมมองในด้านของแอ t ิจู d ค่อนข้าง strong ใช่ไหมคะแต่ครูอยากถามอีกด้านหนึ่งอะค่ะว่าหนูเป็นคนตลกไหมคะแล้วก็ถ้าหนูเป็นคนตลกหนูคิดว่าอะไรหนูตลกตรงไหนอะครูเห็นมาจากไหนหรอคะคือเอ็มไม่แน่ใจค่ะมีหลายคนบอกว่าเอ็มเป็นคนตลกคือตลกมาจากข้างในค่ะตลกที่จังหวะค่ะเอ็มคิดว่า สุนทรียศาสตร์ที่แท้จริงนะคะแบบ Sense of Humor เนี่ยมันคือจังหวะที่เราเล่นแล้วคนรู้สึกว่ามันออกจากความเครียดได้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามค่ะเพราะว่านี่มันคือรสนิยมขอบคุณค the yeah, okay. uh, okay. uh, mmm. okay. ่ะโอเคเดียวนะคะมีพ oh, ี uh ่มีค่ะเชิญค่ะคุณมิรินค่ะในในฐานะที่คุณเอมเป็นนางแบบมาก่อนนะคะคิดยังไรกับคําพูดที่ว่าเสื้อผ้าเป็นของนอกกายแล้วก็เป็นเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่องไรสาระคะ เอ็มคิดว่าไม่มีอะไรที่เราชอบเป็นเรื่องไร้สาระนะคะพี่มิลินคือสิ่งที่เราชอบอะเราให้คุณค่ากับมันถ้าเรามีแล้วเราไม่รำบากเราสะสมได้ค่ะส่วนเสื้อผ้าเป็นของนอกกายนั้นคือมันอยู่บนตัวเอ็มนะคะก็ต้องบอกว่ามันจริงแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ express ความเป็นตัวเราบุคลิกภาพของเราเพราะฉะนั้นมันคือสื่อค่ะมันไม่ใช่เพียงของนอกกายขึ้นอยู่กับว่าคุณให้คุณค่ามันหรือไม่เชิญเมื่อกี้มีพี่เฉลี่ยใช่ไหมคะเชิญค่ะ เคยมีคนบอกไหมคะว่ารูปร่างดูเป็นนางแบบมากเกินไปที่จะมาประกวดนางงามเคยมีค่ะพี่เชอรี่แล้วก็มีแต่คนบอกว่าเอ็มผอมเกินไปหรือเอ็มพยายามที่จะผอมเพื่อเป็นคนที่ดูสวยสวยแบบพิมพ์นิยมมาค่ะในใสายตาคนทั่วไปแต่ความจริงแล้วนี่เป็น body s h a มิ่งนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอ้วนเสมอไปเพราะเอ็มผอมตั้งแต่เกิดเอ็มเคยพยายามจะกินเพื่อให้คนอื่นสบายใจแล้วเอ็มก็อ้วกออกมา ซึ่งเอ็มกลับรู้สึกว่าในเมื่อเรามีบอดี้ไทป์หลายแบบอะค่ะมันผิดที่คุณค่าที่เราให้แต่ไม่ได้ผิดที่สิ่งที่คนเกิดมาเป็นค่ะต<ม>่อไปมอสักรู่ใครนะฮะอ,อาจารย์เชิญค่ะโอเคถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ได้ทั้งไทยและโลกลยนะคะแล้วน้องชายเอ็มต้องเจอใครสักคนหนึ่งอยากเจอใครแล้วจะคุยอะไรกับเขาเพื่อทาให้โลกปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้เอ็มอาจจะไม่ได้มีความรู้ที่ลึกมากนะคะเพราะว่าไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์แต่เอ็มอยากพบ นิโคลาเทสลาค่ะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทําเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟฟ้านะคะแล้วเขาเคยอยากให้ไฟฟ้าเป็นพลังงานอิสระซึ่งนั่นหมายความว่าเราวางที่ชัดแบดวางมือถือปุ๊บมันไหลในอากาศมันช์าได้เลยเราไม่ต้องเสียเงินค่าไฟแต่ปัจจุบนันการบริหารรัฐทําให้เราต้องจ่ายเงินส่วนนี้ค่ะเพราะว่าพวกเราใช้และร่วมรับผิดชอบด้วยกันแต่เอ็มอยากถามว่ามีแง่มุมไหนไหมที่เขาจะทําให้มันฟรีและทุกคนได้ผลประโยชน์อ่ยเชนน้องชามค่ะ I feel like we already asked you so many questions. So, is there anything else that you would like to tell us about yourself? Well, first, my English is not that good. But I would like to try. Once I become a new student in universe, Thailand, I have to practice on my English because that's national language. But I don't think it's important to speak a language that is is spoken. Because we are different in culture and we should be proud to present it. I think your English is really good. And your mind is. เมื่อกี้พี่ชามชมว่าภาษาอังกฤษหนูดีมากค่ะคุณค่ะหนูตื่นเต้นมากค่ะมีคำถามอีกเมื่อสักครู่นี้น่าจะมีคำถามจากด้านนี้ค่ะเชิญค่ะโอเคครับในฐานะที่จะไปประกวดมิชชันนีเวิร์สครับจะต้องเป็นโปรเพอร์เซนการพูดไม่ชัดของเชอเอมนะครับจะเป็นอุปสรรคในการประกวดมิชชันนีเวิร์สบนเวทีแม่ไหมครับ เอ็มคิดว่าหนึ่งนะคะว่าตามความเป็นจริงเรามีเวลาค่ะหลังจากที่เราเป็นมิ s ส u คูเออร์สไทยแลนด์กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความพยายามแก้ไขจุดบกพร่องของเอ็มเพื่อที่เอ็มจะก้าวข้ามไปเป็นสิ่งที่เอ็มอยากเป็นแต่เอ็มไม่อยากให้จุดนี้ทำให้คนอื่นที่มีความบกพร่องหรือความพิการแต่กำเนิดรู้สึกว่ามันผิด like is it bad to born unlucky I think it's not เพราะฉะนั้นเอ็มแก้ไขให้ดีที่สุดในบริบทของเอ็มค่ะแต่เอ็มไม่อยากทำให้ใครรู้สึกด้อยขอบคุณค่ะพี่ณค่ะเชิญค่ะ บอกว่ามีเวลาเยอะถามกันใหญ่เลยนะคะเอล่ะค่ะพี่นาเชิญค่ะหนูเป็นคนแรกที่พี่ถามภาษาที่หนูอยากจะพูดกับพี่คือภาษาอะไรคะภาษาไทยค่ะนั่นเพราะว่าเราเป็นคนไทยและอันนี้เอ็มเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งนะคะก็คือเราไม่ได้พูดอังกฤษได้ทุกคนถูกไหมคะเมื่อเราเป็น Miss Universe Thailand แน่นอนเราต้องพูดภาษาไทยเพราะเราอยากให้คนที่ได้ยินเราเข้าใจแล้วรับรู้ในครั้งแรกที่ได้ฟัง หากว่าคําพูดของเอมเปลี่ยนชีวิตเขาให้กํำลังใจเขามันไม่ควรเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจค่ะขอบคุณค่ะค่ะเชิญค่ะพี่บงค่ะหนูไม่ได้มีญาติหรือ,เ,อ,อเนื้อเลือดเนื้อของความเป็นฝรั่งเลยใช่ไหมคะเออคุณแม่เป็นคนเชื้อสายจีนค่ะคอือครอบครัวเนี่ยอพยพมาจากไหหลงค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าครึ่งนึงเลยทีเดียวแต่ว่า พอเราเกิดเป็นคนไทยอะค่ะ as in แบบสังคมมันหลอ่อหลอมเราเอมเชื่อว่าความเป็นไทยอะมันอยู่ในตัวเราแล้วนั่นทําให้เราแตกต่างจากนางงามชาติอื่นๆที่เป็นเอเชียเหมือนกันค่ะที่ถามคือทําไมหนูมีคาแรคเตอร์บ mm ุคลิกอะไรแบบหลายอย่างที่ mm hmm. ดูเป็นฝรั่งอ๋ออ,อาจจะเป็นเพราะว่าเอมทำงานมาหลายประเทศค่ะก็มีทั้งที่ทํางานแบบไปกลับนะคะคือไปเดินแฟชั่นวีคหรือว่าทําเป็นจ็อบแล้วก็ไปเพลสเมนต์ค่ะนั่นคือเราต้องไปอยู่ขั้นต่ํสา3เดือนค่ะเพื่อเข้าใจตลาด แล้วก็ทำงานในรูปแบบที่เขาต้องการซึ่งมันคือการทำให้เราเข้าใจความเป็นประชากรโลกค่ะ,ะทำเสียงแมวได้อแม่ปุ้ยอยากได้ฟังเสียงแมวเหรออะลอค่ะมันเป็นความสามารถพิเศษที่เอ็มภูมิใจมากค่ะ <laughs> โอเคค่ะมีคำถามอีกไหมคะ <laughs> ตอบจะประมาณ18คําคำถามแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ